สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ พบกับดาวนะคะฟอร์ดรถสวยกับน้องดาวนี่ อันนี้ลูกค้าคุณวิไลพรนะคะ มารับรถถึงโชว์รูมสาขาพระนครรังสิตนี่เอง มายากไหมคะ
ไม่ค่ะสะดวกค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมรถกันค่ะ ว่าจะสวยถูกใจพี่หรือเปล่าเชิญทางด้านนี้เลยนี่
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ยืนตรงนี้แล้วก็เป็นไงบ้างคะรถสวยถูกใจไหม
สวยสวยมากถูกใจมากค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจซื้อฟอร์ดรถรุ่นนี้เอ่ย
เพราะว่าชอบค่ะชอบกระบะสีก็สวยดูรูปในเพจก็สวยค่ะ
นี่แล้วเจอดาวทางไหนคะ
มาก อ๋อทางเพจค่ะดูค้นหาในเพจ
เป็นยังไงบ้าง
ก็
บริการดีไหม
บริการดีมากค่ะทักไปแป๊บเดียวตอบ
นี
ง่ายทันทีเล่ยค่ะ
แล้วจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมคะเขามาถึงที่ไหม
มาถึงที่ค่ะแป๊บเดียวติดต่อสะดวกรวดเร็วเล่ยค่ะ
นี แล้วอุปกรณ์ทุกอย่างค่ะลูกค้าเป็นคนเลือกแต่งเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเลือกเอง
แล้วถ้าให้คะแนนเต็มนี้เราได้เท่าไหร่คะเนี่ย
โอ้ยเต็ม 10 เกินร้อยไปเลยค่ะ
เต็ม 100 โอเค <laughs> นี่แล้วก็เงื่อนไขโปรโมชั่นถูกใจไหมคะ
<laughs> เต็มร้อยก็เกินไปเลยค่ะ ถูกใจค่ะ
นี่ถ้าสมมติตอนนี้เนี่ยลูกค้าเขาดูทางเพจอยู่อะค่ะ ลูกค้าลองแนะนำให้หน่อยสิเพราะว่าเขาก็จะกลัวเนาะการที่ไม่เจอกันเนาะแล้วก็ซื้อผ่านออนไลน์โอนเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ลูกค้าลองแนะนำให้หน่อยสิว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดก็คือไว้ใจได้ที่นี่เขาก็ดูแลทุกอย่างก็คือรวดเร็วทันใจอย่างที่บอกอะค่ะไฟแนนซ์ก็เร็วติดต่อถามอะไรก็ได้หมดเลยอะไรเราก็เลือกได้หมดดีค่ะไว้ใจได้แน่นอนค่ะ
นี่ งั้นเราขอขอบคุณมากเลยนะคะเพราะลูกค้าอยู่ไกลมากเลยเนาะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ใช่ใช่ อยู่ต่างจังหวัดเลยค่ะอยู่หลายร้อย่กิโลเลย
<laughs> นี หลายร้อยกิโลนั่งรถมารับรถที่สาขาพระนครรังสิตด้วยนี่แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรถกันนะคะแล้วขอให้ลูกค้ารวยๆเฮงๆเลยนะขอบพระคุณมากเลยนะคะเป็นเกียรติมากเลยที่ออกมาออกดาวเนาะไปเดี๋ยวเราไปตรวจรถกันค่ะว่าอุปกรณ์เป็นยังไงบ้างนี่
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เริ่มจากด้านหน้าค่ะก็คือฝากระโปรงที่เราเลือกนะคะหนึ่งอย่างแล้วก็ ครอบไฟหน้านะคะแล้วก็ซุ้มล้อล้อแม็กลายสวยมากเลยค่ะ <laughs> เลือกเองเนาะแล้วก็ด้านข้างต่อค่ะก็มีสติกเกอร์ลายโคนเบ้ามือทางด้านนี้เลยนะคะพี่แล้วก็มีฟิล์มมีคิ้วนะคะแล้วก็เราก็ roll bar ใช่ไหม สติกเกอร์เราเลือกเองแล้วก็มีที่ครอบไฟ ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีเบาะแคปพยางปูให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝั่งทางด้านนู้นเราก็จะมีในเรื่องของฝาถังน้ำมัน เดี๋ยวลูกค้าตรวจรถรอบคันให้ดาวนิดนึงค่ะ ว่า มีตำหนิอะไร เดินดูกระดาวนะ
ค่ะ
แต่รถสีดำก็เห็นชัดนะเนาะ
ใช่สวยค่ะ
สวยหล่อมากเลยนะ
หล่อมาก
นี่ฝาครอบ ค่ะ ค่ะดูกระดาวนะ โอเค เป็นไงบ้าง เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไปแล้วเดี๋ยว